เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับในผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆทำเลดีท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ ราคาก็ไม่แพงด้วย หลังนี้หนึ่งล้านเก้าแสนบาทเท่านั้นเอง บ้านเดี่ยวสองชั้น ติดถนนลาดยางหลังใหญ่ๆเลยครับ จะทำบ้านสวนอยู่อาศัยก็เหมาะเงียบสงบไม่วุ่นวาย จะเปิดร้านค้าร้านขายของทำธุรกิจหน้าบ้านก็ได้ ติดถนน ตัวบ้านพร้อมอยู่ได้เลยนะครับ สวยสะอาดนะพร้อมอยู่หน้าต่างเหล็กดัด มุ้งลวดครบๆพร้อมอยู่ครับ มีถึงสี่ห้องนอนเลยนะครับ สองห้องน้ำ มีห้องโถงห้องนั่งเล่นห้องครัวเรียบร้อย บ้านสวยพร้อมอยู่ราคาถูกครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าไว้เลือกซื้อมาจำและไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ บ้านสวยๆถูกๆ แปลนชั้นหนึ่งนะครับ แบบแปลนชั้นหนึ่งแล้วก็แบบแปลน นะครับ ด้านหน้าก็ติดถนนเดินทางสะดวกสบายแน่นอน ใกล้ตลาดใกล้โรงเรียนใกล้อบอตอแค่แปดร้อยเมตรเท่านั้นเอง แปลงนี้ อยู่สระบุรีนะครับ วิหารแดงสระบุรีห่างที่ว่าการอำเภอแค่สามกิโลกว่าเท่านั้นเอง ใกล้โลตัสแค่สี่กิโลกว่าครับ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม จะนัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ